สวัสดีครับผมอาจารย์แมนยิปซีตาที่3นะครับสำหรับดวงของท่านที่เกิดในวันเสาร์ในช่วงที่ 16-30 พฤศจิกายน 2564 นะครับช่วงนี้ชาววันเสาร์ครับเป็นช่วงที่ชะตาชีวิตด้านการเงินของเราหมุนไปในทิศทางที่ดีขึ้นจะเริ่มมีเงินมีทองใช้มากขึ้นบางท่านอาจจะสามารถขายหรือซื้อบ้านหรือที่ดินได้ด้วยนะครับปัญหาในที่การงานนะครับแม้จะยังบางส่วนยังแก้ไขไม่ได้แต่ว่าหลายๆส่วนจะเริ่มแก้ไขได้นะมองเห็น solution ทางออกนะครับถ้าท่านใดมีนัดการสอบหรือสัมภาษณ์นะครับจะสอบผ่านสมดังความตั้งใจของเราได้รับข่าวว่ามีคนที่เรารู้จักได้ ข่าวสารว่าเขามีเจ็บหรือจากไปนะความรักครับชาววันเสาร์ที่ยังโสดครับรักความเป็นอิสระไม่พร้อมจะจริงจังกับใครนะคนมีคู่ถ้าเคยมีปัญหาอะไรอยู่จะดีขึ้นครับด้านสุขภาพระวังโรคเกี่ยวกับนิ้วล็อกนิ้วชา ปวดนิ้วหรือกรดไหลย้อนนะครับสีมงคลในช่วงนี้ของชาววันเสาร์คือสีขาวสีฟ้าการทำบุญเสริมดวงครับสักการะบูชาพระพุทธรูปขนาดใหญ่ริมน้ำเช่นพระพุทธชินราชหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงเป็นต้นนะครับ